เลย โอ้เนี่ยจะใส่ให้กับทุกๆกล่องด้วยนะครับหนึ่งร้อยกล่องได้เป็นตัวที่แบบเสียบแล้วเด้งครับ ครับอ่ะโอ้
โอ้
เราก็จะมา
โอ้โหดูสินี่
ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับเราคือบางคนที่เล่นทันหรือไม่ทันหรือได้ไม่ได้นะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องนอยนะอยากให้แบบมีส่วนร่วมกันเล่นในคลิปนี้ก็คือกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์บอกเพื่อนๆได้นะโอ้ยพี่ขันติมีแจกของนะครับเป็นสุ่มไงทุกคนฉะนั้นขอให้ดูคลิปนี้จบเท่านั้นแหละใครดูคลิปนี้จบขอให้ได้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับรู้สึกว่าแบบคันไม้คันมืออยากจะทำแต่ไม่ได้ทำขายครับทำแจกให้กับคนดูทุกคนครับอ่าบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับสี่สิบห้ารางวัล คือเยอะมากไม่ครบร้อยรางวัลและอีกห้าสิบห้ารางวัลไปไหนก็จะมาแจกให้กับคนดูคลิปนี้ไงคือสิ้นเดือนกรกฎาคมอีกห้าสิบห้าคนอีกห้าสิบห้ากล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวรอไปลุ้นกันไม่รอช้าช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจเราก็จะเทโฟมลงไปเลยครับเราก็เทลงไปแบบนี้เลยนะครับซึ่งพอเราได้เม็ดโฟมแบบนี้นะครับอุ้ยมันดูแบบไม่เยอะพอแม่
สวัสดีจ้าเด็กๆขอให้โชคดีทุกคนนะ
อ่ะแม่หยิบโฟมมาอีกอันหนึ่งครับช่วยกันวันนี้นะครับเป็นเหมือนวันที่ขอบคุณคนดูทุกคนเลยฉลองสามล้าน sub คือสามล้าน sub นานแล้วแต่ยังไม่ได้ฉลองวันนี้ฉลองเลยในการแจกให้อ่า เอ้ยแต่จริงๆคลิปเราก็ปกติก็ไม่ได้มีแค่ติกับแม่นะก็จะมีน้องสาวเนาะแต่ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้น้องสาวอะหายไปไหนนะอะไรอะ บออะไรอะ บอบอไม่อยู่อะไร
มันนอนอยู่อ่ะ
โอ้ตายแล้วเอาตื่นตื่นตื่นเอาหมดหัวเหรอโอ้ยเต็มไปหมดแล้วตายแล้วทุกคนลงโอ้ย ตื่นเต้นอะลงครั้งแรกอันนี้ยังไม่มีของนะทุกคนนะติจะเข้าไปโอ้ยมันสนุกอะอันนี้นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ครับปืนฉีดน้ำอันนี้เป็นของเล่นของตีเองนะครับว้าวทุกคนนี่ทุกคนน่ารักมากเป็นกระปุกนะครับอุ้ยอันนี้เป็นแบบกระเป๋าใส่ของได้นี่ทุกคนน้องศิลสนุกมากดูสนุกมากคือคือนี่คือคนใส่คือสนุกมากทุกคนดูเยอะมากนะครับพิซซ่านะครับอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับเพื่อนอีกอันหนึ่งกดได้ด้วยว้าวคุณบีนะครับอู้อันนี้มีของเล่นแบบนี้ด้วยไดโนเสาร์ทุกคนดูโอ้โหย้ำนะว่าไม่ได้ขายนะครับไม่ขายเอามาแจกนะครับทุกคนเอาใส่เรื่อยๆนะครับขนมช้างน้อยใครอยากได้อะนางเงือกตุ๊กตานางเงือกแจกกระเป๋าอ่ะของคิดแคทเยลลี่นะครับอันนี้เป็นเยลลี่รสกีวีนะทุกคนแล้วก็มีขนมนะครับมีม้าหิมะตุ๊กตานะครับมีนี่ขนมเล่นนะครับนี่อันนี้เป็นขวดน้ำที่เคยทำในคลิปนะที่เรามาแจกน้องนะครับเป็นเยลลี่แมะหน้ากากกินได้นะครับทุกคนมีรสนะครับมีกระปุกน้ำนะครับคืออันนี้คือแจกฟรีแล้วก็เข้ากระจกไม่ต้องจ่ายครับทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับแล้วเดี๋ยวไปทำตามกติกาไม่ต้องรีบนะนะครับเป็นดินเบานี้ซื้อเพิ่มมาให้นะครับอันนี้เป็นกระเป๋านะครับอันนี้เป็นดินน้ำมันนะครับอันนี้ดินเบาปั้นได้นะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับเป็นที่เสียบแล้วมันเด้งๆอ่ะทุกคนแล้วก็ อะไรด้วยดินน้ำมันนะครับทุกคนอันนี้เป็นที่เสียบแล้วเด้งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระปุกออมสินนะครับเป็นตุ๊กตานะครับแล้วก็มีรถแทรกเตอร์แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบของเล่นแบบเป็นกรอบเป็นชุดรถแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่กดอันนี้เป็นของโดเรมอนนะครับอันนี้เป็นตัวเล่นของจันนะครับอันนี้ก็เป็นเอาไปใส่ของได้นะครับอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งแล้วนะครับเล่นได้อุ้ยเรื่องทำมีเป็ดนะครับอันนี้เขาบอกว่ามีไฟด้วย มีไฟด้วยนะครับมีไฟด้วยนะครับน่ารักมากแล้วก็อันนี้เป็นกระปุกออมสินเป็ดน้อยนะครับอันนี้เป็นสลามทุกคนอันนี้เป็นชุดสลามอันนี้บอกเลยนะว่าแพงนะครับแต่ก็ให้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้นะครับเป็นชุดที่เคยทางอวกาศนะครับทุกคน อันนี้นะครับจะเป็นพัดลมนะครับโอ้เย็นเย็นจังเลย โอ้โหเป็นเย็นเย็นให้นะครับให้นะครับกระปุกนะครับอันนี้เป็นตัวต่อลิโก้นะครับก็เอาให้ไปเลยนะครับทุกคนอ่าตอนนี้คนจะสอบเครียดแล้วนะครับจะตัดยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็น เอ็ม เอ็น เอ็ม นะครับก็จะให้นะครับไม่มีขนมเลยนะไม่ใส่ของเลยมีขนมแถมไหมอันนี้เป็นแก้วน่ารักน่ารักนะครับอันนี้เป็นสบู่ล้างมือนะครับแล้วก็มีรถด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีกระปุกอีกแล้วนะครับแล้วก็อะไรอีกครับโอเคทางโบหมดยังลูก
ยัง
อ่ะมาเอามาเลยเอามาเทหมดหมดนะจ๊ะเลย โอ้ อะไรบ้างเนี่ยคือมันเยอะมากทุกคนจ้าดานี่เลยอันนี้นะครับจะเป็นขนมนะครับที่ตีเนี่ยจะใส่ให้กับทุกๆกล่องด้วยนะครับหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยสมมติว่าตีจับมาอ่าบางคนได้แก้วเนาะไม่ต้องห่วงนะก็จะได้ขนมไปด้วยแบบนี้นะครับ
เยลลี่ข้าวกล่องค่ะ
นี่เป็นเยลลี่ข้าวกล่องนะครับอ่าเอาเลยอ่ะโบใส่มากล่องวางแล้วของตีนะครับก็จะเป็นเยลลี่ซูชินะครับทุกคน เยลลี่ซูชิน่ารักน่ารักของ
ของแม่พุดดิ้งสเต็ก
โอ้ เก๋อ่ะอันนี้ก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับช่วยกันคนก่อนจ้ะ คนคนเบาๆคนเบาๆ โอเค
คนแรกที่ได้นะคะ สุพิตาค่ะ
มาคุณสุติตานะครับ อ่า แอล โอ แอล นะครับคุณสุติตาใครที่แบบว่าอุ้ยเราชื่อหนูจะไปอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้จบเดี๋ยวไปลงเล่นกันนะครับ
และนี่ก็ขนม
ใช่
พิมลค่ะ
พิมพ์พิมลนะครับว้า ได้เป็นตัวที่แบบเสียบแล้วเด้งครับคุณพิมพ์พิมลยินดีด้วยครับ
ขนม
โอ้
อภิรดีค่ะ
โหข้าว
ยศชนะค่ะ
อันนี้นะครับเป็นกระป๋องนะครับเอาไว้ใส่แบบของต่างๆได้นะครับยินดีด้วยครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวแม่ใส่ขนม
ระวีนัทค่ะ
มาวินนะอ้าเดี๋ยวออมสินนะโอ้ออมสินไปด้วยนะจ๊ะเก็บเงินเก็บทองให้ได้เยอะๆนะ
ขนมจ้า
พรล่าค่ะ
ครับอันนี้นะครับจะเป็นแบบของใส่ของเล่นนะครับคือจริงๆใส่เป็นกล่องใส่ดินสอเจ้าหญิงนะทุกคน
ณัฐพรค่ะ
แต่ถ้าพอนี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะผู้หญิงนะเอาในแก้วอันนี้แก้วนะสงสารเอาไปแก้วไปเลยอ่าให้สองอันนะครับบางคนก็ได้อันสองอันนะครับเดี๋ยวติ๊กก็จะหยิบสุ่มๆให้นะครับทุกคนนะ
ชนาการค่ะ
แก้วอีกแล้ว โอเคแบบ candy นะครับทุกคนน่ารักมากนะครับแม่พัฒนาการพัฒนาการจ้า
รัตนาพรค่ะ
รัตนาพรได้แว่นนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอุ้ยมันดูเล็กไปนะครับเอาอันนี้ไปด้วยนะรัตนาพรจ้าอุ้ย อ่าให้ขนมน้องไปด้วยนะครับ
วัชรสิทธิ์นะคะ
วัชรสิงห์นะครับได้ไปเลยเอาน้องไปทำดินเบานะครับไปปักไปครับ
จรีค่ะ นุจรี
โอ้ น้องเป็นผู้หญิงอ่ะ เอา คุณเชิญเครื่องมือช่างน้องนุจรีเอาไปเลยใหญ่ๆ
คันชนิดค่ะ
คุณพันชนิดนะครับได้เป็นอันนี้นะครับเป็นข้างในเนี่ยมันจะไม่มีขนมนะฉะนั้นติก็จะให้นี่ไปด้วยอ่ะมา นี่อ่าน้องผู้หญิงได้ ได้ได้เล่นรถอีกแล้วอ่ะโหดจังอ่ะ
รังสีค่ะ
รังสีอ้าวได้ของดีอันนี้มันแพงนะทุกคนอีกให้หนึ่งอันนะครับอันนี้จะเป็นสลามนะครับสลาม
รามิดาค่ะ
ผู้หญิงอีกแล้วได้รถไฟปูนปูน
ออนพินค่ะ
หม้อข้าวนะครับอ่ะอันนี้คือได้ขนมแล้วนะครับอ่ะแม่อันนี้ติจับขนมให้น้องมาด้วยเลยแม่ก็ใส่ขนมไม่ต้องใส่ขนมแล้วอ่ะต่อไปแล้ว
นุนระอามารีนาค่ะ
โอ้โหชื่อชื่อดีนะ ดูร่ามาเลยนะดูสิได้อะไร หนูละอามาลีกากะทุกคน อ่ะเอาไปเลยน้องที่จับได้ดูอันนี้อันนี้เป็นเซตนะครับที่แบบว่าล้างมืออะไรอย่างงี้ที่ที่เคยเล่นในคลิปนะต่อไป
ลัคนาค่ะ
ลัคนานี่เป็นกล่องคิดแคทนะครับแล้วก็อุ้ยได้เซตคิดแคทอ่ะอันนี้ข้างในไม่มีขนมนะแต่ว่าเดี๋ยวตีใส่ขนมแยกไปให้นะพีระมนครับอ่ะสุ่มเลย
สุ่มนะ
ตอนนี้จะเป็นตาพี่โบหยิบบ้างนะคือเหมือนอันนี้เป็นการขอบคุณที่ดูพวกเรานะครับที่สนับสนุน
โอ้
นาทีดานะครับ
รวมกันนะ
ล้วงเลยเร็ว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 เวลาไวอุ้ยได้ทั้งขนมนะครับแล้วอันเนี้ยทุกคนตีถักเองนะตีถักเองนะเก็บเอาไว้นะมันอาจจะไม่สวยแต่ตีถักเองตอนเด็กๆอ่ะตีทำไว้นะครับก็เลยแจกน้องๆด้วยมูทิตาครับน้องมูทิตา โอ้ แกน้องผู้หญิงได้ไดโนเสาร์อีกแล้ว
ไอ้เราสาวทุกคน
สราสินีนะครับ
ราศีนี้นะคะ
คุณสราสินีนะครับ
วู้
อ่าของเล่นนะครับไอซ์นะครับคุณไอซ์
ไอนะคะไอ
ไอซ์ไอซ์ไอซ์ได้อะไรครับ
วู้
ข้อโอเคเอาไปใส่น้ำแข็งตัวเองได้เลยนะครับเป็นกระปุกนะครับดีมากเป็นกระป๋องน้ำครับพีรดาครับ
ธีรดานะคะ
พีรดาจ้ามาเลย
วู้
อ่ะขนมต้องเอามาอีกอันหนึ่งอันนี้ปุ๊บปับอ้าว
โอเค วู้
ได้ใหญ่กว่าเดิมอันนี้นะครับเป็นไดฟูกุปลอมนะครับกินไม่ได้นะน้องๆนะเอนารีนาจ้าล้วงเลยจ้า
นารีนานะ
ตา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 อ่ะขนมมาวางเป็นอะไรกับอันนี้จ้า
เอาอีกอันนี้แล้ว โอเค
เอาดูซิได้ไหมได้อะไร โอ้โห
วู้พิซซ่า
เมื่อกี้เป็นไดฟูกุปลอมอันนี้พิซซ่าปลอมแกจะให้น้องเขาแพ้ให้ฟันหักครับฟาติเมาะนะครับน้องฟาติเมาะนะครับอ่ะโอ้
โอ้
น้องฟาติเมาะได้เป็นชุดนะครับเป็นชุดแบบของเล่นนะครับอ่ะอ่ะแล้วก็ให้คุณแม่ครับต่อไปนะครับมีคนหนึ่งน้องดาวประกายครับน้องดาวประกายอ่ะต่อเลยจ้าทุกคนดูด้วยกันเนี่ยคือแบบสนุกนะว่าใครจะได้อะไรบ้างอ่ะตลกดีเพื่อมีชื่อของน้องๆด้วยนะอ่ะได้ออมซอเฟียนะครับซอเฟียนะครับน้องซอเฟียนะครับได้อะไรครับ
ดาวประกายนะ วู้ น้องซอฟิยะจะได้อะไรเอ่ยว้าวไม่เลย
โอ้ ใช่ป่ะได้ป่ะ เป็นจากุชชี่นะครับทุกคนน่ารักมากทุกคนอ่ะแม่นะครับทุกคน แม่หยิบดีๆให้น้องๆนะน้องๆชอบกดไลค์ให้พวกเรามาก
ศิรประภาค่ะ
ทีละประภาหนึ่งอันโอ้ได้เป็นของที่แบบกล่องใส่เก็บของนะครับนะหนึ่งอันอ่ะต่อไปครับ
โอ้
กนิษฐาค่ะกนิษฐา
การนิถาใส่แบบข้าวนะครับ
พี่รุนทิพย์ค่ะ
โอ้ดูสินี่
โอ้ เอาไปยิงปืนนะครับก็คือยังไม่สงกรานต์ก็เล่นได้
รัตพงศ์ค่ะ
โอ้ ดูสิอะไรเอ่ย
อ่าได้ขนมนะ
ปัญญาค่ะ
ปัญญาได้อะไรเอ่ยดูสิ
จันจาอุ้ยได้ไปเล่นเกมนะทุกคนดูคือติดโฟมแบบติด
กัญญา
น้องกัญญาได้เป็นเลโก้ติดนะครับ
ทารัตค่ะ
ฮะนึกว่าเรียกชื่อฉันว่าชื่อทารัสนะครับอ่ะ
จุฑารัตน์ได้อะไรเอ่ย ปิ้ง
โอ้
โอ้ กังหันเลย
ณัฐมนค่ะ
ดูสิอะไรเอ่ย
อ๋อชุดดินน้ำมัน
พรค่ะ
น้องธนพร เป็นถ้วยใส่เบียร์นะครับก็ไปใส่ของเล่นได้แล้วก็ขนมนะอันนี้คือบางคนบอกโอ๊ยพี่ทำไมของมันแบบบางอันมันคือติให้ฟรีทุกคนคือเอาไปเล่นกันอะไรอย่างงี้แบบได้น่ารักน่ารักดีใจและได้ของศักดิ์ศรีนะครับอืม
ประภากรค่ะ
ประภากรจ้านี่รถคิดแคทและอีกหนึ่งล็อตนะครับทุกคนมาอ่ะ
โอ้ติจับให้แต่น้องๆอะเราก็อยากได้บ้างอะ
ได้จ้าทุกคนเดี๋ยวตีจะหยิบให้น้องหนึ่งอันมาดูกันว่าโบจะได้อะไรนะครับของดีๆลายแบมือ โบได้คังคกค่ะ เอาดีก็ได้ตัวนี้เลยนะ
นัทธิชาค่ะ
นัทธิชานะครับเดี๋ยวติจะลองตักนะครับในนี้ว่าจะได้อะไรนะครับน้องนัทธิชานะหนึ่งชิ้นนะครับเออได้เป็นกระป๋องคนต่อไปครับ
สิริรัตน์ค่ะ
น้องสิริลักษณ์นะครับอุ๊ยอะไรขึ้นมาแล้วนี่นะครับขนมให้น้องด้วยนะต่อไปครับ
ปริญญาค่ะ
อ่าได้อย่างนี้เลยได้คู่นี้นะครับน้องปริญญา L O L พันชนกนะครับได้ไปเลยจ้า
วิษณุค่ะ
อะไรเนี่ย ขนมเอาอีกอันหนึ่ง ขนม อ่ะได้คู่ขนมนะจ๊ะอ่ะอันนี้ใคร
ณัฐวรรณค่ะ
อ่ะให้เลย
วาสนาค่ะ
วาสนาก็ได้โคลาบเลย
ปกรณ์พลค่ะ
ดูสิอะไรเอ่ย
โอ้ยได้สองอันนะประกรณ์พลได้พัดลมไม่ร้อนละแล้วก็อันนี้นะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบนะครับที่ขอให้ได้นะครับก็คือเข้าไปดูรายละเอียดนะครับที่แฟนเพจขันติโมแมนลิงก์ที่ที่จะปักหมุดไว้ให้แล้วก็คำอธิบายคลิปนี้นะครับมันจะมีกติกานะครับที่ติปักไว้หน้าเพจเลยนะครับทุกคนเข้าไปเล่นกันครับพิมพ์ชื่อที่อยู่ต่างๆมาครับตามกติกานะแล้วติจะจับอีกทีนึงในวันที่ในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับติก็จะจับอีกนะครับแล้วก็จะส่งไปให้กับคนที่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าใครจะได้บ้างใจนะครับติดตามกันไว้เดี๋ยวเรามีมาแจกอีกทุกคน